สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการดังทีวีก็คือดังเลยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น เล่น เอฟ เอฟ ใน part ที่สองกันแล้วจากที่เล่น snipe ไปและนะครับใน part หนึ่งนะฮะนี่ก็อันนี้จาก จากแรกผมเล่น snipe อันนี้จะมาเล่นกลกันที่ดูนะครับ เอ เค ครับ สัตว์อุ้ยอืม อืม ยิงรัวๆไปยังไม่ตายครับเราก็ยศสามเพชรแล้วครับ เออเลย ไม่มีใครเฝ้าตรงนู้นเราลองระเบิดเข้าไปก่อนนะครับ เอาสองเอาไปสักสองลูก โอ้ย เล่นกลยิ่งไปใหญ่เลยครับยิ่งกากไปใหญ่เลยครับ เออเอ้ยไม่ยิงโดนวะเนี่ยมันไม่ตาย ไปสองนัด
ยังไงแล้วเนี่ย
หนึ่งนัด
ต้องขอสวัสดีนะครับ สวัสดีไปยังดีเจอ้นนะฮะ และต้องขอสวัสดีไปยังเพื่อนๆทุกท่านเลยนะฮะ
อือหือ อยู่ยังไม่ได้คิวสักสักตัวเลยครับ กำเลย เขาไม่ติด
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ยังไม่กดติดตามดีเจอ้นเนี่ยฝากกันสักนิดหนึ่งนะครับ
โดนน้ำไปครับ
ไม่ว่าจะเป็นการกดดาวห้องนะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามครับ และต้องขอฝากสักนิดหนึ่งสำหรับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เครซี่บัสไทยแลนด์ ดอท คอม เนี่ย อยากให้เพื่อนๆแวะเข้าไปดูฮะไม่ว่าจะเป็นรถบัสสวยๆมากมายฮะ หรือเพลงที่เราดีเจเนี่ยมิกเอาไว้เนี่ย
เออว่าคิวได้ตัวหนึ่งแล้วครับ
รับรองว่ามันแน่นอนฮะ
ยิงเพื่อนทั้งนั้นครับ
สวัสดีกับภูมิด้วยนะ
นี่ครับสองตัวรวด แต่โออยู่อันดับ <coughs> อุ้ย อันนี้สะอึกนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วยอันนี้อยู่อันดับห้าแล้วนะครับ จบคลิปต้องไปกินน้ำแล้วนะ โอ้ยตุยหลัง โยนดับ ห้าเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ยิงหัวยากครับเกมนี้ถ้าเป็น พี บี นิ่งตายนานแล้วครับ เป็นอะไรวะเนี่ย พี ดี เอส แอล เนี่ยโดนเลยวะ ถ้าตกน้ำนะมึง วิธีการฆ่าเพื่อนนะครับเออแล้วเรา ต้องระเบิดไปครับ อัดเลยครับ อืม อืม เฮ้ย
อ่าช่วงนี้ดอกไม้ใครยังหลงเหลือนะฮะจัดให้ดีเจอ้นหน่อยละ แหม ไม่พูดนี่ดอกไม้ไม่เห็นเลย เอียเฮเอียเฮ วะ Let's go <laughs> ไม่รีบลงไม่ได้นะฮะช่วงนี้เดี๋ยวดอกไม้หมด เอ๊ะยังไม่ต เวลานี่หว่าเฮ้ย ต่อเวลาสักหน่อยดีกว่ามา <laughs>
ยังคิวเจ็ดแล้ว เอาระเบิดควันวีน
ไอ้ยังไงแล้วนะฮะเดี๋ยวอยู่ต่อกับดีเจภูมินะฮะ
เดี๋ยวกลัวมันมาครับต้องระเบิดรอไปแอนก่อน
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่
คิวเก้าแล้วอยู่อันดับสี่แล้วครับ คิวสิบ เจอชนะแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเราก็ขอจบคลิปวันนี้แหละเนาะเดี๋ยวคลิปมันนานเกินนะครับบ๊ายบายครับ